ONE ลุมพินี อาลีฟ ส.เดชพันธ์ประเดิมคิกบ็อกซิ่งศึก ONE ลุมพินี 58 อาลีฟ ส.เดชพันธ์นักชกลูกครึ่งไทย มาเลเซียเตรียมขึ้นสังเวียนในฐานะนักกีฬา ONE อย่างเป็นทางการพร้อมประเดิมคิกบ็อกซิ่งไฟต์แรกในชีวิตโดยจะต้องโคจรมาปะทะจางเป่ยเหมียน นักชกจีนตัวตึงของกติกานี้ในศึก ONE ลุมพินี 58 วันศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา นับตั้งแต่เข้ามาสู้ใน ONE ลุมพินีอาลีฟ ส.เดชพันธ์ฟอร์มการชกโดดเด่นจากผลงานชนะ 4 ไฟต์ติดต่อกันและเป็นการชนะน็อกมากถึง 3 ไฟต์รวมถึงไฟต์ล่าสุดที่น็อกเพมานโซฟาการีนักชกจากอิหร่านในยกแรกของศึก ONE ลุมพินี 40 โดยนอกจากจะได้โบนัส 350,000 บาทแล้วยังคว้าสัญญา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 3.5 ล้านบาท เข้าสู่การเป็นนักกีฬาของ ONE เต็มตัวอีกด้วย เพมาน vs อาลีฟ ในไฟต์นี้อาลีฟ ส.เดชพันธ์เปิดรับความท้าทายหลายอย่างให้กับตัวเองนอกจากการสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วนั้นยังเป็นการขยับน้ำหนักจากที่เคยชก 120 ปอขึ้นมาสู้ในน้ำหนัก 125 ปอซึ่งถือเป็นเพดานในรุ่นสตรอเวท 115-125 ปอของ ONE อีกด้วย ไฟต์นี้นอกจากผมจะชกคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตแล้วยังขยับน้ำหนักมาเต็มพิกัดรุ่นสตรอเวทเพราะว่าใน ONE มีแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทจากเดิมชกอยู่ 120 ปอตอนนี้เป็นเวทใหญ่สุดในชีวิตผมตอนนี้ครับ จาง เป่ยเหมียน อาลีฟ ส.เดชพันธ์ต้องเผชิญหน้ากับจางเป่ยเหมียนซึ่งถือเป็นงานหินใช่ย่อยเพราะนอกจากจางเป่ยเหมียนจะคุ้นชินกับกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นอย่างดีแล้วยังเคยได้โอกาสชิงแชมป์โลก ONE ที่ว่างของรุ่นนี้มาแล้วหนึ่งครั้งกับโจนาธานดิเบลลาแชมป์โลกคนปัจจุบันซึ่งอาลีฟ ส.เดชพันธ์เองก็รู้ซึ้งถึงความเก่งกาจของคู่ชกรายนี้ดี เป่ยเหมียน vs ดิ เบลลา คู่ชกไฟต์นี้คือจางเป่ยเหมียนเขาดุดันและชกคิกบ็อกซิ่งมานานเขาไม่ธรรมดาเลยและเคยชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งมาแล้วด้วย เขาเดินได้ถอยได้ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาสไตล์ไหนสำหรับผมไฟต์นี้ยากอยู่เหมือนกันถ้าผมชนะไฟต์นี้ผมคิดว่าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งน่าจะไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับผมผมตั้งใจมากอยากเปิดตัวให้สวยในคิกบ็อกซิ่งไฟแฟกอยากเอาชัยชนะให้ได้เพื่อต่อยอดสู่การชิงแชมป์โลกในอนาคตครับ สำหรับศึก ONE ลุมพินี 58 ศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้ถ่ายทอดสดสู่แฟนๆที่รับชมในประเทศไทยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านทางช่อง 7 HD กด 35 ออกอากาศเวลา 20:30 น.ถึง 23:30 น.ส่วนทาง Facebook One Championship Thailand และ YouTube One Championship บางประเทศรับชมได้ตั้งแต่คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.และทาง watch.onefc.com บางประเทศออกอากาศคู่แรกจนจบการแข่งขัน